เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับสวยๆถูกๆครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis รถปี 2013 นะครับ เครื่องเกียD สีสวยๆเลย กับราคาเพียง 53,000 บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวขับใช้งานขับโชว์สบายครับ 53,000 บาทรถสวยๆ เกียร์ออโต้เครื่อง 1.6 เบนซิน สีเทาครับสีเทาสวยเงางามเงาฉ่ำทั้งคัน พิกัดดูรถอยู่โชคชัย 4 ครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย เบาะหนังนะครับเบาะหนังก็มีขาดตะเข็บบ้างนะครับ มีตำหนิบ้าง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน รถราคาย่อมเยานะครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ